โอ้ป๋า
ถัง
ทำอะไรอีก
ถังสกปรกเลย
ฮะ
แนะนำ นี่
ถังสกปรก
เออเนี่ยต้องเอาตัวนี้ อันนี้ผสมซันไลต์
เขาไม่ได้ผสมน้ำมันป่ะ
นะเขาบอกว่าผสมแฟบก็ได้ซันไลต์ก็ได้
อ่ะ
ชโลมไว้
จริงโอ้
อ่า
สไลด์นะ
เอออันนี้ลองดูซันไลต์
อ๋อ
เดี๋ยวใส่น้ำยานิดนึง ใส่น้ำยาอีกนิดนึงก่อน
บ่
มันไม่เข้มข้น
อันนี้ผสมน้ำน้ำบ่
ผสมน้ำ
เอาเขาให้ผสม <laughs> สูตรหรือเปล่าตะตุง
ผสมน้ำมันบ่
เออไม่ใช่บ่
เออผสมน้ำมันเลยแต่ว่า
อันนี้สูตรใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวเราอยากลองดูทดลองดู
อ๋อ อ๋ออันนี้สูตรใหม่บ่เพราะว่าอายุทำไมมันไม่เนียวเนี่ย
เออผสมผสมซันไลต์แล้วก็ อ่าเทนี่ไป
เออ
นิดหน่อยแต่เทไปแล้วแหละ
มัน มันจะออกไหมนี่ อู้ข้าฝังแน่นนะนี่
ไม่รู้แล้ว
เนาะ
เออนี่
เดี๋ยวมาลองดูหน่อยน้ำยาสลายคราบ
ลาเนี่ยคนคนคนมาเลยซันไลด์ดู
ผสมน้ำแล้วก็สไลด์แล้วก็อันนี้
อืม อืมแบบปกติเขาเอาน้ำมันแหละ แต่เราขี้เกียจ
น้ำมันมันจะไม่ออกหรอวะ
น้ำมันออกดีกว่าด้วยนี่
ลองลองน้ำมันไหม ลองน้ำมันไหม
เออเอาเอาเอาน้ำมันมาลองดูอีกขวดหนึ่งไหม
เดี๋ยวเอาน้ำมันเลย
อันนี้แฟบ
เดี๋ยวจะลองดูน้ำมันเลย ว่าน้ำมันน่าจะออกดีกว่านะ ตรงผิดสูตรแล้วเนี่ย
นี่ ลองดูเขาบอกว่าผสมน้ำมันเนี่ยเราเอาสไลด์เฉย
อ่า นี่พอแค่นี้พอ
พอพอพอ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์น้ำมัน
อ่าเดินน้ำมันเอาไหม โซล่าก็ได้หรือเบนซินก็ได้
อันนี้
อ่า
อันนี้จะเป็น เยอะไหม พอแล้วนะ
อ่า พอแล้วพอแล้ว
โอเค อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นน้ำมัน
อืม
อันนี้จะเป็นน้ำมันกับ
เออ
น้ำยาสลายคราบ น้ำมันน่าจะออกดีกว่ามั้งเนี่ย
ยอมดีกว่า
ขึ้น
เอ้ย เออ
เขาให้ชโลมทิ้งไว้เนี่ย
เออชโลมทิ้งไว้
อ่านี่ไง อันนี้อันนี้อันนี้น้ำ
อ่าเอออันนี้น้ำอันนี้น้ำมันนี่
อันนี้น้ำมัน
เออ
ชโลมทิ้งไว้เลยครับอันนี้ถังใส่น้ำมันเราต้องสะอาด กำจัดคราบ ปกติเขาจะใช้ไอ้เครื่องไอ้นั้นพ่นเลย
อ่า
อันนี้เราจะชโลมไว้นะ
เออ
แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า
ประมาณ ไม่กี่นาทีหรอกล้างออกเลย
อืม
อืม
มันจะโอเคไหม ทีนี้ก็ถังก็สะอาด
สะอาดเลยแหละ
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อันนี้นะ อ๋อ
แต่มีหลายยี่ห้ออยู่
อ๋อ แล้วแต่จะเลือกซื้อเนาะ
ใช่ ยี่ห้อนี้มัน ไม่รู้เหมือนกัน สนใจไหม สลายคราบน้ำมัน
รู้บ่
อ่ะ
สามเค ป่ะ
สาม
อันนั้นเก้า
สามอะไรวะ อันนี้ไม่ใช่ สามเค หรอ สามเค หรอ
ก็โหดอะตาหมาเลยนี่
โอ้
เอ
อันเนี้ย
สุดยอดเลย
อ
นะ
นั่นน่ะ
อืม
สุดยอดเลยว่ะ
หยอดลงไป
อันนี้อันนี้ถ้าขัดนี่ยาก
อันนี้ท้าไว้ซื่อๆเนาะ
อืม ถ้าไว้
ทาไว้ชโลมไว้เฉย
อันนี้ล้างของเครื่องอะไรได้หนึ่งมันวะ
แล้ว
ได้ครับปลานี่ละล่างของเครื่องเลย
เออ
อืม
โอ้
ล่างมูเกียร์เยิ้มๆนะ
เออเกียร์เยิ้มๆเนี่ย
เออ
อืม
เอาไปทาแต่ต้องซื้อนะห้ามเอาไปทาฟรีนะ
ว้า
<laughs>
ย
ห้ามเอาทาฟรี
โอ้ยผิดเป้าหมายเลยว่ะ
คิดเป้าหมายว่าจะไม่
เออ
ต้อง
อยากหยอกสับ
เออ
ซื้อนะ
จังหน่อย
เออที่แรกว่าเขาเป้าหมายเลยนะนาย
โอ้
ไอ้ผิดเป้าหมายเลยว่ะ
คิดเป้าหมายเลยปะ
ผิดเป้าหมาย
เออ ผ่านเลยว่ะ
ต้องซื้อต้องซื้อ
อืมผ่านแล้ว
ถ้าสามคันก็คนละสามเที่ยว
โอ้ครับ
ถ้ามันมาเพิ่มก็ เช็คเลยเด้อ
ครับ
ดูเด้อ
โอ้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 
ไหน
เออ
มาท่านมาท่านขยับไปแล้วมาท่านไหน
ฮะ เออมาด้านไหนปะ
โอ้เอาแปลงใช่ไหม
มันฝังฝังลึกฝังลึก
โอ้ฝังลึกเลยนี่
โอ้ฝังลึกด้วยนี่
อืม
เออ
แช่ก่อนแช่ก่อนประมาณครึ่งวัน
ครึ่งวันเลยปะ
โอ้ สุดจัดสุดจัด
ครับฝังลึก
อันนี้แปลงของเขาเลยนี่แปลงที่แถวเออ
แม่นบ่ปะโอ้บ่ไปยังไม่ลืมเอาขึ้น
เออ
แปลงเอาตี
ได้นี่มาออกซื้อได้ได้เนี่ย
เออ เอาออกซื้อมา เอากิโลไว้
ชโลมชโลมไว้ล้างถังแล้ว
อืม ล้างถัง
ไปก็เป็นถังใหม่สะอาด เนี่ยมันชอบติดเราต้องขยันล้างเดี๋ยวฝุ่นมันเยอะ ฝุ่นมันจะเข้าไปเยอะ มาไหม เอามาชโลมไว้
เอา เอา
ชโลมไว้ชโลมไว้ไม่ต้องชโลมเยอะหรอก
เออ
ชโลมพอแบบมันมา แล้วมันก็จะกัดก่อนเอง
ไหนเอาไปล้างสักถังหนึ่งก่อนได้ไหมนั่นแหละใช่ไหม
ได้ล้างเลย
ไหนเอามา
เอาไป
ไหนลองดูสิ จะออกจริงไหมนี่ ต้องลองดู ไม่ลองไม่รู้ โอ้น่าจะออกอยู่ ถ้าทิ้งไว้อีกนิดนึงนี่ ออกง่ายเลยนี่แค่นิ้วโป้ขัดอ่ะ ดูอะ เนี่ย ออกดิ คน ออกอยู่ครับแต่ไอ้ฝังลึกแน่นๆจริงๆน่าจะไม่ออกนะ อันนี้ก็ฝังลึกเหมือนกัน ดูทั้งคราบฝุ่นคราบน้ำมันอ่ะ ออกหมดเลย เนี่ยแค่ผมเอาอันเนี้ยถูเนี่ยมือเนี่ย นะ ไม่ออกเลยอ่ะ ดูอ่ะ เนี่ย ถูเบาๆเอง เปิดน้ำใส่ดูตรงนี้ด้วย ขัดเบาๆออกอยู่ ทิมไว้คัดแล้วทิมไว้ซะละ ไหนนะ ฮะ อันนี้แค่เอามือขัดนะนี่ มือถูเบาๆเอง ดูฮะ ได้ใช้ได้ อันนี้พวกนี้ทางนี้มันจะหยาบสักหน่อยแต่ถ้าพวกเป็นสีรถพวกอะไรเงี้ยออกง่ายครับ เอาไปไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ